คุณรู้จักผี ดีแค่ไหนกัน ทุกๆที่ ที่เราอยู่ หรือไป มักจะมีพวกเขา วนเวียนอยู่ แม้พวกเขาไม่มีเลือดไม่มีเนื้อแบบเรา แต่พวกเขา มีจิตใจ มีความรู้สึก พวกเขาสามารถรับรู้ความคิดและจิตใต้สำนึกของเราได้ ผมไม่สามารถสั่งคุณไม่ให้กลัวผีได้แต่สิ่งที่อยากจะบอก คือ ถ้าคุณไม่กล้าพอ อย่าฟังเรื่องแบบนี้คนเดียว พยาบาลเวรดึก ผมเป็นบุรุษพยาบาลในโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่ง หลายสัปดาห์ก่อน เวลาประมาณ 2:00 นคนไข้ชายคนหนึ่ง ถูกนำตัวมาส่งที่โรงพยาบาลแห่งนี้ และถูกวินิจฉัย ให้นอนพักรักษาตัว เพื่อดูอาการในโรงพยาบาล และในฐานะของพยาบาลเวรกะกลางคืน ผมจึงเตรียมห้องพิเศษให้ตามที่คนไข้ร้องขอ หลังจากที่เขา ถูกนำตัวส่งเข้าไปพักผ่อนในห้อง ทุกอย่าง ก็ดูเรียบร้อยดี จนกระทั่งเวลาผ่านไป ราว 3:00 ผมได้รับสัญญาณเรียกขอความช่วยเหลือ จากห้องพักดังกล่าว เมื่อรีบรุดไปที่ห้องนั้นปรากฏว่าคนไข้ ที่เคยอยู่อย่างสงบคนนั้น ก็กำลังอาละวาดอยู่ที่มุมห้องด้วยความหวาดกลัว สายน้ำเกลือ หลุดออกจากแขน และมีคราบเลือดสดกระเซ็นไปทั่วพื้น เหมือนกับเขา กำลังหนีจากอะไรบางอย่าง โดยไม่ทันได้เอาราวแขวนน้ำเกลือตามมาด้วย เขาตะโกนอะไรหลายอย่าง ที่จับใจความไม่ได้ โดยเฉพาะคำว่ามัน แล้วชี้นิ้วไปที่ที่ว่างเปล่า ผมไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติอยู่ตรงนั้น แต่ ดูเหมือนเขาอยากที่จะย้ายออกจากห้องนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมจึงทำตามนั้น ย้ายห้องของเขา ไปอยู่อีกด้านของตึก และดูเหมือนเขา จะใจเย็นลงกว่าเดิมอย่างมาก ผมจึงตัดสินใจถามผู้ป่วย ที่กลับมามีอารมณ์ปกติว่า มัน ที่พูดถึงเมื่อสักครู่ หมายถึงใครกัน เขามองซ้ายทีขวาที มองไปมา เหมือนกับระแวงอะไรบางอย่าง ก่อนจะตัวสั่นอย่างหนัก แววตา ที่เต็มไปด้วยความกลัว กลับทวีคูณหนักขึ้นกว่าเดิม สายตาคู่นั้น มองจ้องไปที่ด้านหลังของผม ก่อนที่เขา จะกระซิบบอกกับผมเบาๆมันตามมาแล้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้ มันกำลังโกรธ มันถือขวานขนาดใหญ่ แล้วตอนนี้ มันกำลังง้างมือ แล้ววิ่งมาที่เรา ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ท่อนเพลงเพลงหนึ่ง ดังขึ้นในรถของผม ใช่แล้วล่ะ มันดังแบบนี้ 4-5 รอบแล้ว เพราะเพื่อนที่นั่งมาข้างๆด้วยกัน เอาแต่เปิดเพลงเพลงนี้ วนไปวนมา เช่นเดียวกับบรรยากาศในคืนนี้ ที่ฝนตกหนักตลอดการเดินทางมาสักพักใหญ่แล้ว ผมกับเพื่อน ต้องขับรถไปตามเส้นทาง ที่ทอดยาวระหว่างจังหวัด เพื่อร่วมงานบวช ของเพื่อนอีกคนหนึ่งในกลุ่ม มันเป็นถนนเลนเดียว ที่ทอดเลียบยาวไปตามคลองส่งน้ำ ที่แสนมืดมิด ในระหว่างที่กำลังค่อยๆขับ เพราะทัศนวิสัยไม่ค่อยดี ผมและเพื่อนสังเกตเห็นว่า มีรถคันหนึ่ง ขับตามเรามาจากทางด้านหลังด้วยความเร็วสูง เมื่อถึงจุดที่มีไหลทาง ผมเลยเบี่ยงหลบให้แซง เพราะดูท่าทางรถคันดังกล่าว คงรีบมากเอาเรื่อง รถคันนั้น เร่งเครื่องขึ้นมาข้างๆในขณะที่กำลังจะแซง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อรถคันนั้น อยู่ๆก็หายไปในทันที ราวกับมัน ไม่เคยมีมาก่อน ผมค่อยๆตั้งสติ ผ่อนคันเร่งลงแล้วเหยียบเบรก ค่อยๆจอดรถแล้วมองหน้ากันกับเพื่อน พวกเรา นั่งเงียบกันอยู่ราว 2-3 นาที ก่อนที่ผม จะตัดสินใจเอ่ยถามเพื่อนว่า มึงเห็นแบบที่กูเห็นหรือเปล่าวะ เขาไม่พูดอะไรนอกจากพยักหน้าอย่างช้าๆเออกูก็เห็นว่า และสิ่งที่ไม่คาดฝัน ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีเสียงดังจากหลังคารถ เหมือนใคร กำลังกระโดดอยู่บนนั้น เสียงดังหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ พร้อมกับรถที่เอนโยกไปมาตามแรงกระแทกนั้น และเสียงของใครบางคน ก็ตะโกนมาจากด้านบนว่า พวกมึง เห็นกูใช่ไหม ค่าโดยสาร แสนแพง ผมมีอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่ ภารกิจประจำก็คือ ผมจะขับตระเวนหาลูกค้าไปเรื่อยๆ คนเดียว บนท้องถนน ในตอนกลางคืน คืนนี้ก็เช่นเดียวกัน ในขณะที่กำลังขับรถอยู่เพลินๆ ทันใดนั้นเอง ก็มีคนปรากฏตัวขึ้นจากความมืดมิดที่ข้างถนน ชายหนุ่มหน้าตาดี แต่งกายสุภาพโบกมือเรียก เมื่อผมจอดรถ เขา ก็เข้ามานั่งที่เบาะด้านหลัง และบอกจุดหมายปลายทางไปยังสถานที่ ที่ผม ไม่เคยได้ยินมาก่อน พร้อมกับขอจ่ายค่าโดยสารโดยการโอนเงิน ผ่านธนาคารมายังบัญชีของผมในตอนนั้นทันที ไม่กี่วินาทีต่อมา ก็มีข้อความแจ้งเตือนจาก SMS ธนาคารว่ามีเงินโอนเข้ามา ให้ตายเถอะ คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆ5 ล้านบาท ใช่ เขาโอนค่าโดยสารมาให้ผม5 ล้านบาท พร้อมเอ่ยปากบอกผมว่า คุณไม่ต้องตกใจ นั่นคือค่าโดยสาร5 ล้านบาทถ้วนที่ผมเพิ่งโอนให้คุณเองแหละ คืนนี้เราต้องเดินทางไกลนะ ผมจึงขออนุญาตหยุดรถเพื่อทำธุระบางอย่างข้างทาง เขายิ้มและพยักหน้า เชิญพี่ทำธุระตามสบายเลยครับ ผมตัดสินใจ โอนเงินจำนวนดังกล่าว เข้าบัญชีของลูกสาวทั้งหมด เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผมในคืนนี้ อย่างน้อยๆลูกสาวของผม จะได้ไม่ต้องลำบาก หลังจากนั้น ก็ค่อยๆขับรถเคลื่อนตัวออกไป ด้วยความที่ไม่รู้เส้นทาง ผมเลยขอให้ผู้โดยสารช่วยบอกทาง แล้วเขาก็บอกทิศทางที่สลับซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนำทางเข้าไปตามตรอกซอกซอย ผ่านผู้คนและผ่านไปหลายเมือง ก่อนจะออกจากตัวเมือง ไปยังถนนชนบท หลังจากเดินทางอยู่นานหลายชั่วโมง ผมเริ่มรู้สึกเพลีย และตาก็ใกล้จะหลับเต็มทีแล้ว แต่ก็ยังไม่ใกล้จุดหมายปลายทางสักที ตอนนั้นเอง ที่ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากๆจึงหันกลับไปที่เบาะหลัง เพื่อถามผู้โดยสารคนนั้นว่า จุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่ ผมก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าผู้โดยสารได้หายตัวไปแล้ว และเมื่อหันกลับมาที่พวงมาลัย ปรากฏว่าข้างหน้าเป็นหน้าผาอันสูงชันและแสนมืดมิด ค่าโดยสารที่ผมได้รับ คือ ความตาย ห้องน้ำ ที่ชั้น 5 สมัยเรียนมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ผมเป็นเด็กกิจกรรมเอาเรื่องเลยล่ะ ทำให้หลายครั้ง ต้องอยู่ทำกิจกรรมช่วยเหลือคณะ จนต้องอยู่ที่มหาลัย จนมืดค่ำหรือบางครั้งก็ต้องนอนค้างคืนที่ตึกคณะเลยทีเดียว ในคืนหนึ่ง ที่อากาศหนาวจับใจ คืนนั้นเอง ผมต้องอยู่ช่วยรุ่นพี่เตรียมงานรับน้องสร้างสรรค์จนดึกดื่น หลังจากทำงานกันอย่างหนักหน่วง ผมรู้สึกปวดท้อง เลยขอเข้าห้องน้ำที่ชั้น 5 เพียงลำพังคนเดียว เพราะเคยชินกับการเดินในตึกคณะที่แทบร้างผู้คนในค่ำคืนประจำ หลังเสร็จกิจแล้ว ผมได้ออกมายืนล้างมืออยู่ที่อ่างล้างมือข้างหน้า ซึ่งตรงนั้น จะมีกระจกบานใหญ่ ในขณะที่กำลังล้างมือเพลินๆพร้อมกับมองตัวเองในกระจกอยู่นั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ในชุดนักศึกษา เดินเข้ามาในห้องน้ำ ผ่านข้างหลังไปทางโถปัสสาวะ โดยภาพทุกอย่างที่เห็น ล้วนแล้วแต่ผ่านทางกระจกทั้งสิ้น ผมหันไปมองตามนักศึกษาชายคนนั้นเพื่อจะทักทาย ว่าทำกิจกรรมอยู่ที่ชั้นไหน แต่ปรากฏว่าเขา ได้หายตัวไปแล้ว เฮ้ย หายไปไหนวะ ผมพยายามมองตามหา นักศึกษาชายคนนั้น แต่ห้องน้ำทุกห้อง ก็เปิดประตูว่างเปล่า ที่สำคัญคือ ทางออกของห้องน้ำ มีเพียงทางเดียว เมื่อเป็นเช่นนั้นผมจึงรีบวิ่งออกจากห้องน้ำในทันทีพร้อมกับเสียงหัวเราะของใครบางคน ที่ดังไล่หลังของผมมา <laughs> ลานจอดรถชั้น 3ผมทำงานเป็นฝ่ายบุคคล อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วตลอดเดือนที่ผ่านมา ผมมักจะอยู่เคลียร์งานในช่วงกลางดึก เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยผมจึงเดินไปขึ้นรถยนต์ ที่จอดเอาไว้ ในลานจอดรถ ที่แสนเปล่าเปลี่ยว ไร้ผู้คน ที่นานๆครั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถึงจะเดินมาตรวจตรา ผมเดินไปที่ลานจอดรถชั้น3ความเงียบสงัดทำให้ผมนั้น ได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองก้องไปมาในอาคารได้อย่างชัดเจน ทุกอย่าง ดูปกติเรียบร้อยดี จนกระทั่ง ผมขึ้นไปนั่งอยู่บนรถของตัวเอง ในตอนที่ก้มลง เพื่อคาดเข็มขัดนิรภัย อยู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมาข้างๆอย่างชัดเจน เสียงเหมือนใครบางคน กำลังเคาะที่กระจกด้านข้างคนขับดึงดูดความสนใจให้ผม หันกลับไปมอง ตอนนั้นเอง ที่ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวดูดี ห้อยป้ายพนักงานของบริษัทยืนโบกมืออยู่ ผมรีบลดกระจกลง ผู้หญิงคนนั้นจึงพูดกับผมว่า นายนาย เราขอเบอร์นายหน่อยดิเพื่อนเราชอบนายอยู่แต่ไม่กล้ามาขอ เลยให้เรามาขอแทน ผมเหลือบมองที่ป้ายชื่อและจำชื่อกับแผนกที่เธอทำงานได้อย่างชัดเจน แต่ด้วยความเขิน ผมจึงรีบพูดตัดบทไปว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาเบอร์ไปให้ที่แผนกเธอละกัน เราจะได้รู้ด้วยว่าใครแอบชอบเราอยู่ ก่อนที่จะรีบขับรถออกไป พร้อมกับมองภาพของเธอผ่านกระจกมองข้าง และไม่กี่วินาทีต่อมา เธอ ก็หายตัววับไปกับอากาศเหมือนกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้น เฮ้ยบ้าไปแล้วอะไรวะเนี่ย ผมคิดว่าผมคงตาฝาดแน่ๆและในเช้าวันรุ่งขึ้นผมจึงรีบไปที่แผนกของเธอตั้งแต่เช้าตรู่ แล้วถามหาพนักงานผู้หญิงคนนั้นที่ผมจำได้จากป้ายชื่ออย่างขึ้นใจว่าอยู่แผนก PR แต่คำตอบที่ได้รับกลับมาคือ เธอ เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ10 ปีก่อน ที่ลานจอดรถชั้น3